สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องสัตว์เลี้ยงแสนรักกันอีกแล้วนะครับ และช่วงนี้เราก็เข้าสู่ฤดูฝนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ถึงเราจะเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว แต่ว่าสภาพอากาศก็แปรปรวนซะเหลือเกินเลยนะครับ บางครั้งฝนก็ตกบางครั้งอากาศก็ร้อนมากๆเลยนะครับ ซึ่งสภาพอากาศแบบนี้อาจจะทำให้ไก่ของเราไม่สบายได้นะครับ ดังนั้นผมจึงมีสมุนไพรสูตรเด็ด ที่จะมาช่วยป้องกัน และบำรุงสุขภาพของไก่เราให้แข็งแรงไม่เจ็บป่วยนะครับ ซึ่งสมุนไพรที่ผมอยากจะนำเสนอในวันนี้ก็คือบอระเพ็ดนั่นเองนะครับ บอระเพ็ดจัดเป็นสมุนไพรที่หาได้ง่ายตามพื้นบ้านทั่วๆไปนะครับ สรรพคุณของบอระเพ็ดนั้นมีหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วยแก้ไข้นะครับ แก้ร้อนใน แก้ฝีดาษ แถมยังเป็นยาที่ทำให้เจริญอาหารด้วยนะครับ ซึ่งเหมาะกับไก่ของเรามากๆเลยนะครับ ในการที่จะนำมาบำรุงไก่ของเราให้แข็งแรงนะครับ และในการที่จะนำบอระเพ็ดมาใช้ก็ขอให้บอระเพ็ดนั้นมีอายุเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าจะได้มีสารที่เป็นสรรพคุณในการรักษาที่เข้มข้นนะครับผม และสิ่งที่เราควรระวังในการใช้บอระเพ็ดก็คือยางบอระเพ็ดนะครับ ยางของบอระเพ็ดมีพิษต่อตับนะครับผม ซึ่งถ้าเราบริโภคเยอะๆนี่ก็อาจจะเป็นอันตรายต่อตับได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในการที่เราจะนำบอระเพ็ดมาใช้ ผมจะมีวิธีการในการทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกก็คือผมก็จะมาทำการหั่นบอระเพ็ดให้เป็นแว่นๆก่อนนะครับตอนนี้ผมก็หั่นบอระเพ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งพอเราหั่นบอระเพ็ดเสร็จแล้วปุ๊บก็จะมียางบอระเพ็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะนำบอระเพ็ดที่เราหั่นได้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปคั่วนะครับ หรือว่าเราจะนำไปตากแดดก็ได้นะครับ ก็คือทำให้ยางของเขานั้นระเหยไปนะครับผมครับ ซึ่งยางนะเป็นอันตรายต่อตับนะครับผมครับ เดี๋ยวเราจะนำบอระเพ็ดพวกนี้ไปคั่วกันนะครับผมครับ ซึ่งจะประหยัดเวลาของเราได้เยอะเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาเริ่มคั่วบอระเพ็ดกันได้เลยนะครับเราก็ใช้ไฟก็ไม่ต้องแรงมากนะครับ เราก็ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราจะพอแล้วหรือยัง เราก็ดูว่าบอระเพ็ดของเราเริ่มเหี่ยวแล้วก็ไม่มียาง ออกมานะครับ การใช้สมุนไพรแบบบอระเพ็ดมาให้ไก่กินนี่มีมานานแล้วนะครับผมตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ปู่ย่าตายายของเราแล้วนะครับผมเมื่อก่อนนี้เขาจะใช้บอระเพ็ด แล้วก็นำไปแช่ในน้ำให้ไก่กินนะครับป้องกันโรคห่าในไก่นะครับผมครับ เวลาโรคห่ามาทีนี่ก็คือไก่นี่ ตายกันยกเล้าเลยนะครับ และต่อมาเขาก็ได้นำบอระเพ็ดมาดองกันในน้ำผึ้งนะครับก็เอามาให้ไก่ชนกินนะครับผมครับซึ่งก็ ทำให้ไก่มีสุขภาพแข็งแรงเจริญอาหารและก็ป้องกันโรคต่างๆนะครับ ถ้าใครเลี้ยงไก่ก็ใช้สูตรนี้ได้นะครับก็เป็นการป้องกันและก็ทำให้ไก่ของเราสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และนี่ก็คือบอระเพ็ดที่เราทำการคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ไม่จำเป็นที่จะต้องคั่วให้เขาแห้งจนเกินไปนะครับ แค่พอให้ยางของเขาหายไปหรือว่าระเหยไปก็พอนะครับ เมื่อเราได้บอระเพ็ดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำบอระเพ็ดมาใส่ขวดโหล แล้วก็ตามด้วยน้ำผึ้งเพื่อทำการดองบอระเพ็ดนะครับ ซึ่งในการ ดองบอระเพ็ดนั้นเราก็จะใช้เวลาในการดองประมาณสัก7วันนะครับ เมื่อครบ7วันแล้วเราก็สามารถ นำบอระเพ็ดมาใช้งานได้นะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับผม บางคนอาจจะเคยดองบอระเพ็ดแล้วแต่ว่าบอระเพ็ด มีอาการบูดเสีย นะครับผมครับ โดยเฉพาะหน้าร้อนนี่ บอระเพ็ด จะ บูดหรือเสียไปเลยนะครับ ซึ่งในการดองบอระเพ็ดนั้นเมื่อเราทำการ เทน้ำผึ้งใส่แล้วเราจะดองเราต้องนำบอระเพ็ด ที่เราทำเสร็จแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ ถ้าเราไม่เก็บไว้ในตู้เย็นรับรองได้เลยครับบอระเพ็ดของเราบูดเสียแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการนำเสนอสูตรบอระเพ็ด ดองน้ำผึ้งนะครับ เพื่อใช้ในการป้องกันและเสริมสุขภาพไก่ของเราให้แข็งแรงนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ